มึงเคยบอกกูว่าไงมึงจำได้ไหม ความรักไม่มีวันตายไง
แต่คนที่มึงรักน่ะ ตายไปแล้วนะ
สวัสดีครับพี่ พี่บุปผาเชื่อเรื่องผีป่ะครับ แต่ผมเห็นครับ
มันก็สัตว์ตัวผู้กันนั่นแหละ
โอ้แม่เจ้า
พูดผีนางไม้อะมันเป็นเรื่องในจินตนาการ มันอยู่ในคนละภพกับเราโยมเคยดู Discovery Channel ไหมเรื่องพวกนี้มันเป็นแบบว่า
ผมผมว่าน้ำมนต์เลยดีกว่าครับ
เด็กถูกฆ่าตายมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง
หมวยดึกแล้วนะหรือไม่กลับห้องเรือ
กามถูกดึงจนหลุด อวัยวะเพศฉีกขาด
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผีแน่นอนครับ
หมอพบคราบอสุจิในช่องคลอด
หรือไม่กลัวผีเหรอผีอ่ะกลัวไหม
เดี๋ยวพี่
นั่นอะไร
มันมาอยู่นี่ได้ไงอะ
อยู่ตรงเนี้ย ผมไม่มีสมาธิเลยนะเจ๊
คิดซะว่ามันเป็นห่อผ้าธรรมดากันแล้วกันเซียนต้อมอย่าไปคิดเป็นอย่างอื่น
ไม่คิดจะเพิ่มแล้วใช่ไหม
ไม่มีกล่องแล้ว
ถ้างั้นเปิด
เปิดซี่เสียเวลาหมด
ร้อน
ฉันฉันไม่ได้ร้อน
โอ้ก็ไม่ร้อนอ่ะคอยก็บอน
ฉันก็ไม่ร้อน
แต่กูร้อน